มันหวานเหมือนแหนั่นไหมแหธรรมดา
ครับ หาอยู่หากินพี่น้อง รายการต่อไป เป็นการ
ทำ
เจิมแหใหม่นะครับ
เรื่องแหใหม่
ซื้อมาพันสี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แห หกศอกเครื่อง เพิ่งเสียกดึงพ่อคนนั้นล่ะเอาเสียกคุ้ยคนนี้เย็น เครื่องมันเนาะ เอาแก่ๆคนเดิมเป็นโยแก่ของอยากสภาพมือไม่ได้ โอ้ มันจังบ่บังนี่
เสมอ เสมอว่าโยนแหลงน้ำ เอาเองไม่ยังไม่คุ้นเนาะ
โอ้ วุด ตกใจเบิดเว้ยวันแหสิบศอกเว้ย
วานตามปลาไหล
เตียดเฉยเลยหั่น โอ้สีตึงๆเลยดอกอันนี้
รถหนึ่งโมง
ไปมึง
ผมวานเธอปากพุ่นอยู่ตะลิงพุ่นแล้ว
ห่วย
แตกเต็มบ่อพุ่นแล้ว
นั่นละ เอาไม่ค่อยๆตัวมันแหหกศอกมันเบา แหเย็นเบา
มันมื่น
เออเดี๋ยวจะไปว่านไร จับสามเทียพอ สามจับ
มันเกาะอันนี้ได้หรือเปล่า
เอาบอกในหน้าจานนี่เออ
โอ้วานไม่ได้ฉีกหมด
ผูกขาไว้เนาะตะโก เอา เอาดีๆแล้วมัน อยากอายเขาด้วยนี่มันออก
ไอ้เจนไม่มาทำงานเนี่ย
ฮะ
เห็นไอ้เจนไหม
เจษฎานะ
อ่า
เฮ้ยเขาว่ามันเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลมหาราชเด้
เป็นไร
ฮะ เมียถอนเขียวท่านเจษฎา เมียถอนเขียวเขาโรงพยาบาลมหาราชเลย พยาบาลกำลังต่อเขียวให้อยู่ นุ่มๆนวลๆเบาๆ เบาๆเบาๆนั่นแหละนั่นแหละแทนน่ะตั้งนานเลยตั้งนานเลย
ตอนนี้มันตื่นแล้ว
เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ เออนี่แหละ
เหมือนเหมือนเดิม
ไม่เก่าเหมือนเดิม ว่ามันหลอกกันบ้านกันเอารถ บ้านเฮีย อย่าไปเวียงเบิดตัวเวียงตะแขนไปก็พอเฮียนเบา
ลองมึงว่ามันเป็นยังไงวะ
เอาไหมถอดเสียออกเลยลูก แดดเดือดลอยลอยน้ำเป็นตุมวนต่อ ฮ้อน
เหลือป่าเลย
สองบาทละเด้ได้แต่เนาะได้แต่ งามไหมกับ ยังเอาลวด นะมันดีแล้ว
มันไม่เกี่ยวกันเนาะ มันนักพูดเนี่ย
ปล่อยเลยก็ได้พี่ทัศน์ มันหมดลงไปบนดอกเสือก มัดขายหลุยหน่อยไว้ยังวะ
มันหวานแรงสองอย่างมันลากขาไปอีก หวานปุ๊บติดขาตกน้ำอีก
อืม พุ่น มันขึ้นมาแนมหนาคนวานละปลาหั่น
ดูดอก
เอาดีๆเอาดีๆมานี่ พุ่นน่ะเฮียกับบักบดไหม ห่างคักๆ
อีลุงเลยเนี่ย
หันหน้าเเลยทั้งหน้านี่ทั้งหน้าพี่เออพี่ โยนค่อยๆกับพ่อ โยนเขาให้มาเคยโยนบ่ อย่าไปบ้านบ้านนั่นเออนั่นล่ะเขาเอื้อนบ้านแหหั่นน่ะ
มันติดกับอัน
ติดเชือกเลย
สายนี่สายนี่มันโอ้ยเนาะ
ต้องลงงมแล้วแหละพี่หลุยทีนี้
ปล่อยมันได้เกิน
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
นั่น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 เห็นบ่
เออ
จวดจวดขึ้นแล้วตั้งหั่นน่ะ
อะไรเนี่ย
เอาเอา เอา
ไม่เตยไม่ตายนะช็อกเกิน
นี่เรามีคาดอยู่ไหม
เออ
ไม่ตาย
เฮ้ยลงหน้ามันตื้น
อยู่อย่างใดก็อยู่ปล่อยจะเข้าอย่าฟ้าไปสนใจมัน
ลงน้ำตื้น
อย่าบอกแห้งเด้อมันสิเย็นมันสิออกห้องพยายามบอกค่อยๆ
จนแห้งเก็บจนแห้งเบาๆยังไม่ตาย
อืม
เอ้ยบ่ติดดอกนะ
ไปใส่แล้ว
เพราะว่าเบาจริง
ปลายังเอาปลายังเอา
เบาพูดถึงเบานะเบาอยู่
แหหาลงเนาะ
ปลาช่อน
เอาคือมิดวะเทียเดียวนึงวะ ว้ามันต้องมีมาอีก
ลงเลยลงเลย
ตีมนอยู่ทางไหนบ้างหัน นี่คือนี่คืออุปกรณ์ห้าวแหนะครับ นี่อุปกรณ์ห้าวแห
ขาดสักเนี่ย
เอาละมาแล้ว อุปกรณ์ห้าวแห เอาละบัดที่นี่
เวทใช้ขึ้นปะ
ขึ้นไหนมันขึ้นอยู่ขึ้น คุณเด้คุณเด้ ไฟลูกแหตัว ฮะ โอ้อยู่ไงมึงไปหุ่นแล่นขึ้นคุด ไปพักกระเสียดมันรวด ยุ่มไว้ยุ่มไว้ ตีนปะ
ยังเงียบเงียบ
เดี๋ยวพี่
อ่ามันตรงมีจักตัวหรอวะ ตีไพ่ยาวๆป่ะนั่น
ไอ้ติดแห
ว้าลงที่แรกมันหยวดเป็นนึงเลย ฮึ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 
ว้ายฮะ
แม่นเพิ่นแล้วแม่นเพิ่นแล้วแม่นเพิ่นแล้วแม่นเพิ่นละละวันนี้มึงเจียวขึ้นยังไงเอาเอาลูกเขียนวะ
ว่ากันไปเด้
อืมอืมอืม
ใช่ล่ะ
อืมอืมเขาเผาแล้วเรียบร้อยสวด
โคตรใหญ่
เออได้อยู่ซ็อกเกอร์หนึ่งตัวเอามันขึ้นมาก้อยซ็อก
อะไรดิซ็อกเกอร์เนี่ย
ซ็อกเกอร์นี่ละก้อยแซ่บ
โอ้ย
ปลามันมีไหมนะเว้ย
พี่จะมาแก่เพียงมันยังไร
มีตึกตึกอยู่เขาเผาเนี่ย
ไอ้จึ๊กจึ๊กตอนคลองพอดมันอะไร
จัก
ไปแล้วเนี่ย
ปลาดุกไปแล้วล่ะ
ตายแล้วก็เดือด